สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็มา เดินตลาดนัดนะคะ วีรวัฒน์โยธินนะคะวันเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ทุกเสาร์เราก็จะมีนัดที่ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ก็จะมีมาเดินเที่ยวตลาด ชมคนเที่ยวตลาดและก็อาหารในตลาดนัดกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเราเดินโซนเสื้อผ้ามาแล้วนะคะคนแน่นนะคะฝั่งนั้นนะคะ ก็คงจะซื้อเสื้อผ้าเสร็จก็คงจะมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกขายกล้วยผลไม้นะคะ อาหารหลายอย่างเลยนะเพื่อนๆ เราหาอาหารที่เกี่ยวกับไขมันนะคะ ลดไขมัน ยังไม่มี อะไร ให้เลยนะคะ ผลไม้นะคะ ที่ทานได้นะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ ช่วงนี้ก็มีงานหลายที่นะคะ ตลาดก็จะแบบนี้เพราะว่ายังไม่เย็นมากนะคะ นี่ก็เป็นอาหารการกินสุกี้น้ำสุกี้แห้งนะคะ แล้วก็บะหมี่เหลือง แล้วก็ หอยทอดยอดแหลมนะคะ ก็จะมี ไส้กรอกในภาคนะคะ เพื่อน ชูชิ นะคะ แบงค์บาร์บีคิวก็จะมีให้ทานหมึกย่างนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็อาหาร หลายอย่างวางเรียงรายกันหมดเลยนะคะ ให้เลือกกันหมูหมูก็มีนะ มีมะม่วง อืม นี่ก็จะเป็นตะลิงปิงนะคะเพื่อน ดูเหมือนว่าตลาดวันนี้จะบางๆนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี พรุ่งนี้ก็เป็น วันพระนะคะ ก็จะเป็นมื้อรื่นก็เป็นวันออกพรรษาขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดนะคะ นี่ก็วัน วันพระใหญ่นะคะพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายของเทศกาล เข้าพรรษานะคะ เอฟ ซี นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการตักบาตรที่วัดนะคะ ก็ ตักบาตร เทโวที่วัดนะคะ อันนี้ลูกอะไรคะ แอปเปิ้ล แคระนะคะ อ๋อนะคะเพื่อน เอฟ ซี นี่นะคะเราเห็นผลไม้ที่เราจะทานได้แล้วนะคะ เขาบอกว่า ไขมันก็ต้องทานแอปเปิลเขียวลูกเท่าไหร่คะขายยังไงคะ ลูกละสิบบาท ทานได้แอปเปิลเขียวอย่างเดียวนะคะเพื่อน อย่างอื่นทานไม่ได้นะคะ เราก็จะหาผลไม้เฉพาะที่ทาน ได้นะคะ หกลูกห้าสิบไม่ได้ หกลูกห้าสิบได้ไหม
อันนี้หกลูกห้าสิบจ้ะ
โอ้ค่ะสาม
อันนี้อร่อย อันนี้ก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ
ไม่พี่เป็นไขมันในเลือดสูงค่ะ
เขาให้กินแอปเปิลเขียว
ค่ะแอปเปิลเขียวค่ะ
อันนี้ก็ก็ชอบกินเหมือนกันมันอร่อยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็เดินหา ได้ อาหารทานเราแล้วนะคะมื้อเย็นนะคะเพื่อนๆก็ต้องทานผลไม้นะคะเพราะว่าเราทานข้าวก็จะทานแค่นิดเดียว ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ทานอะไรนะคะผลไม้ที่คนเป็นไขมันทานได้ก็จะมี แอปเปิล ขาวแอปเปิลเขียวทับทิมนะคะก็ แล้วก็แก้วมังกรนะคะก็เลยต้องหานะคะหาของกินของเราเองนะคะ เดี๋ยวก็เดินต่อนะคะ เอฟ ซี ก็ไปชมบรรยากาศในอาหารต่อนะคะ วันนี้เรามาเร็วก็จะดูเงียบๆไปหรือเปล่านะคะ อืม หรือว่ามีที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะเขาก็จะแบ่งกันไปหรือเปล่าโซนทิศตะวันตกก็จะไปนู่นตลาดนั้น ตลาด ราชมงคลนะคะพ่อพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปังมากเลย <laughs> มีคนสนใจเยอะเลยครับได้สี่ร้อยนะพ่อวันเดียวน่ะ อืมดังมากเลยคลิปเนี้ย ก็มาทักทายขนมของคุณพ่อนะคะขนมถ้วย อาหารการกินนะคะเลือกได้เลยนะคะ เอฟ ซี ชอบอะไร อันไหนก็เลือกได้เลยจะเลือกทำเองหรือว่า ซื้อไปทานก็ได้นะคะ แล้วแต่ ตามสบายใจเลยนะคะเลือกที่สบายใจวันนี้เราจะเดินโล่งหน่อย เพราะว่าโอ้วันนี้มีน้องยำ สวัสดีค่ะคือมาคำแต่น้อยำนี่เนาะ
จ้ามาขายของผมน้ำที
โอ้มาขายของถมบ่อ๋อนะคะน้องสาวมาขายยำอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ จ้านี่ แป้งบางค่ะสลัดโลนะคะ นะคะบรรยากาศตลาดพรุ่งนี้วันพระอย่าลืมไปทำบุญตักบาตรกันนะคะเช้าเดี๋ยวเราว่าจะเลือกวัดว่าเราจะไปวัดไหนนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนอาจจะไปวัดกลางของ ท่านรอง เจ้าคณะจังหวัดเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะซี ก็เดินชมบรรยากาศกันอันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่นะคะอาหารหลากหลายเลยนะคะ นี่ เริ่มเวียนหัวแล้วสิ ก็เดี๋ยวจะเดินเก็บ งานแล้วก็จะกลับแล้วนะคะ ฝั่งข้างหลังมาก็ถ้าเรามาเร็วก็จะโล่งๆอย่างนี้หนึ่งถ้าเย็นหน่อยก็จะ คึกคักไปด้วยผู้คนนะคะแต่วันนี้ก็คงจะแยกกันไปนะคะเพราะว่าตลาดมีหลายที่นะคะก็มีตลาดอาหาร ที่ราชมงคลแล้วก็มีตลาดนัด วีรวัฒน์โยธินนะคะ ก็แล้วแต่จะเลือกกันไปนะเพื่อน
ต้องทำไม
อาหารน่าทานมากเลยนะคะ นะคะบรรยากาศตลาด อ๋อไม่เป็นไรนะเพื่อนเราได้อาหารของเราแล้วก็คือแอปเปิลเขียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทานกันที่บ้าน
อ้วน
ค่ะ นี่ก็จะฝั่งนี้ก็จะขายทั้งดอกไม้ผลไม้ด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเรา เก็บบรรยากาศสักครู่หนึ่ง ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ปลาทูแข็งยะสามสิบห้าตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ ตัวใหญ่จริงๆนะ เอฟ ซี เออ ตัวใหญ่มากเลยอะ นี่ ปลาทูตัวละเจ็ดสิบบาทโอ้ย ไม่ครึ่งโลเหรอเนี่ยหรือเป็นโลแล้วเปล่าเนี่ย โอ้ น่ากินมากไปต่อแล้วพี่ไปต่อแล้ว อืม นี่ก็ขนมคุกกี้โอเคนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินในวันนี้นะคะก็เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมผ่านไปผ่านมาก็ผัดไทยระยองนะคะเจ้าเก่าก็มาเลือกได้นะคะ ก็มีลาบแกงโคราชนะคะเพื่อนๆ อ๋อแล้วก็ โรตีแป้งใบเตยนะคะก็ฝนตกแล้วครับเพื่อนอืม ค่ะเดี๋ยวเราขอเหยียบร่มก่อน ค่ะ ค่ะเป็นนั้นว่านะคะเราเดินมาก็ถึงโซนนี้แล้วนะคะก็จะถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่าฝนตกแล้วนะคะเราก็จะถือโอกาสลาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะพาเดินชมตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินฝั่งโซนอาหารนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะฝนตกแล้วเพื่อนๆ